หมอคะมาอีกแล้วค่ะโซดามิ้นท์
อืม Soda Mint ใช่ไหมคะ ก็หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงเรื่องของการเอา Soda Mint ไปทำให้กลายเป็นน้ำด่างอย่างนี้ใช่ไหมบอกอย่างนี้ก่อนค่ะ มันอาจจะมาอีกหลายน้ำเนาะ อย่างคราวที่แล้วเราพูดน้ำอะไรไปสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ Soda Mint หรือน้ำด่างเนาะ จริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่คืออะไร หมอคิดว่าทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องของตัวช่วยที่จะทำให้เราสุขภาพดี แต่การที่เราจะสุขภาพดีมันไม่ได้เกิดจากตัวช่วยว่าจะเป็นน้ำนู้นน้ำนี้น้ำนั้น หรือใส่เอา Soda Mint เข้าไปแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราที่เราจะทำในแต่ละวันเนาะ อย่างเรื่องนี้จริงๆถามว่าในร่างกายของเราเรามีขบวนการในการจัดการเรื่องกรดด่างของเราอยู่แล้ว แต่โอเคว่าถ้าเราเราไม่อยากให้เลือดของเราเป็นกรดมาก เพราะเราคิดว่าโอเคการที่เป็นเลือดเป็นกรดทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆเบาหวานความดันหรือมะเร็งใดๆเนาะ แล้วเราก็ไปดูสิว่าอาหารที่ทำให้เกิดเรื่องของความเป็นกรดมันคืออะไรล่ะอ่ามันอาจจะเป็นเนื้อแดงคุณกินเนื้อแดงบ่อยไหมน้ำอัดลมหรือนมเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เลือดเป็นกรดอาหารต่างๆที่ทำให้เลือดเป็นด่างได้แก่อะไรบ้างล่ะก็ได้แก่อาหารพวกผักพวกธัญพืชถ้าเราทำชีวิตเราให้สมดุลอาจจะกินกรดบ้างแต่อย่าเยอะแล้วก็มีอาหารที่ทำให้ร่างกายเราเป็นด่างบ้างอย่างเช่นผักผลไม้เราก็สามารถที่จะทำให้เกิดความสมดุลกับชีวิตเราได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวช่วยว่าคุณจะกินน้ำด่างถ้าคุณรู้จักเข้าใจสาเหตุสิ่งที่คุณต้องการคือสุขภาพที่ดีคุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะแล้วไอตัว Soda Mint เนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่อาจจะราคาถูกไม่ต้องไปซื้อน้ำด่างน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถที่จะกินอาหารที่มันเป็นด่างอย่างอื่นได้อย่างสมดุลแล้วคุณกินอาหารที่เป็นกรดไม่เยอะก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปมีตัวช่วยเป็นน้ำด่างหรือน้ำใดๆก็ตามถ้าคุณเข้าใจว่าคุณต้องการสุขภาพที่ดีแล้วคุณปรับตัวให้มันเป็นอย่างนั้นหมอเชื่อว่าคุณก็จะได้สุขภาพที่ดีอย่างที่คุณอยากจะเป็นค่ะ